สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Rika อยู่ที่ Chic Republic สาขารามอินทรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมากินบุฟเฟ่ที่ร้าน Haris Premium Buffet สาขารามอินทรานั่นเองค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูเมนูกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะที่เรากินก็จะเป็นราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าทางร้านนะเขาก็จะมีราคาอื่นด้วยนะคะ ก็จะมีเริ่มตั้งแต่ เจ็ดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ที่ Rika กินตัว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือมันจะมีตัวพรีเมียมเยอะมากเลยนะทุกคน จะมีตัววากิวพรีเมียม แล้วก็เป็นพวกซาชิมิพรีเมียมที่แบบว่ามีแต่ของที่เราอยากกินทั้งนั้นเลยนะ
ที่เป็น signature จริงๆจะเป็นตัวนี้
อ่า
นะครับ ตัวนี้เป็นโอโทโร่ครับลูกค้าครับ top ด้วยไข่ปลาคาเวียร์
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นการรมควันด้วยถังบัตรตัวนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตัวนี้เอาพอดีว่าแก้มปลาหมดลูกค้าแก้มปลามันอร่อยมากเลย
อืม
นะครับเสียดายเสียดายจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันยังพอเหลือไหมอยากให้ลูกค้าชิมเนื้อก่อน
ได้ ค่ะ
ผมเดี๋ยวมีอะไรเรียกใช้บริการผมได้เลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับตัวนี้เป็นคารูบิครับลูกค้าสาหร่ายซาชิมะครับแล้วก็เป็นเนื้อ tenderloin นะครับลูกค้าส่วนตัวนี้เป็นวากิวเต่าพรีเมียมครับลูกค้านะครับลูกค้าชอบตัวไหนสั่งได้เลยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเซตเนื้อที่ทางร้านจัดมาให้นะคะ เมื่อกี้เชฟเอามาให้เราถึงที่เลย ดูน่ากินมากเลยนะคะ เป็นแบบว่าวากิวนะ ดูชอบแบบว่าเต๋ามากทุกคนแบบว่าลายสวยมาก อุ้ย ดึงดึงมาก อืม ถ้าเป็นเนื้อเต่าคือนุ่มมากเลยทุกคน น้ำจิ้มของทางร้านจะมีหลายอย่างมากเลยนะทุกคน นี่ที่ก็จะจิ้มต่อไปคือน้ำจิ้มพอนสึนะคะ อืม อืม คอนเสิร์ตเขาแบบว่ารสนวลๆอ่ะละมุนละมุนดี สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ด แต่น้ำจิ้มเขาจะมีแบบว่าที่เป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มสูตรทางร้านเขานะ อืม เดี๋ยวเราจิ้มแบบว่าสูตรพิเศษของทางร้านเลย อืม หอมเครื่องเทศมากแต่ไม่รู้ว่าเครื่องเทศอะไรแต่แบบว่าอร่อยอืม นี่เนื้อเริ่มสุกแล้วนะคะเราจะไม่ย่างนานนะเพราะว่า เนื้อถ้าย่างนานแล้วมันจะแบบว่าแข็ง อุ๊ยควันฉุยมาก จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง อืม เนื้อนุ่มมากเลยอ่ะอืมหอมหอมมาก แล้วตัวน้ำจิ้มที่ก็จิ้มนะมันเป็นเหมือนน้ำจิ้มแจ่วอ่ะอืมเด็ดมาก อืม อืม เนื้อดีมากนุ่มมากถ้าใครที่เป็นสายเนื้อนะห้ามพลาดร้านนี้เลยอืม อันนี้เป็นเนื้อย่างใบโอบะนะคะทุกคนนี่ก็จะมาเป็นใบโอบะสามารถเอาใส่ลงเตาอย่างนี้ได้เลย มันก็จะได้กลิ่นหอมๆของใบโอบะนะคะเวลาที่เขาย่างสุกแล้วได้แล้วนะทุกคนย่างแป๊บเดียวเองเขาก็จะแบบว่าเดือดปุดๆอย่างนี้แล้วก็พลิกกลับ แล้วก็ขึ้นมาใส่ปากได้เลย <laughs> อันนี้เป็นเมนูหอยนางรมสดนะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่าหอยนางรมที่มาพร้อมฝาเลย ที่ Rika สั่งไปนะคะ ก็จะเป็นหอยนางรมราดซอสพอนสึแล้วก็หอยนางรมซีฟู้ดนะ สายแบบว่าหอยนางรม lover ต้องชอบ เราเป็นทุกสายเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือบอกว่าชอบทุกอย่างอะไรอย่างนี้ มันก็ต้องชอบทุกอย่างหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบเราจะมากินทำไมใช่ไหม เดี๋ยวนะ ต้องแกะ ขั้วมันออกมาก่อน เข้าปากได้ไหมอะ อืม อืม ชอบ หอยนางรมสดมากบอกเลยหอมมันสุดดีอืม มาต่อที่อันนี้ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะอืม อื้อหือ น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดมากบอกเลยอื้อหือ อร่อยอยากจะบอกว่าเชฟคะขอยี่สิบตัวค่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกินอย่างอื่นไม่ไหว ข้างหน้าของ Rika ตอนนี้นะคะ ก็คือเซตซาซิมิรวมนะคะ เซตนี้นะคะจะอยู่ในเซตพรีเมียมที่ Rika กินนะคะ ในราคานั้นนะ ของโปรดเลย กุ้งนะจ๊ะ กุ้งหวาน ใครที่ชอบกุ้งก็ต้องสั่งนะ นี่ น่ากินมาก บอกเลย สดๆเด้งๆ อื้อหือ หวานกรอบอร่อย ฮามาจินะจ๊ะทุกคน สดๆเลยสวยมาก อืม น่ากินมาก เดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูเลย อืม เนื้อดีสดมาก นุ่มๆกรอบๆ อืมฮามาจิ อืม ใช่ เป็นฮามาจิแล้วแหละ นี่นะคะ อีกหนึ่งเมนูที่เราสั่งมาก็คือโฮตาเตะนะคะ กับกุ้งโบตันราดซอสซีฟู้ด อืม พนักงานนำเสนอมาก บอกว่าอร่อยมากนะคะ ส่วน Rika ก็แบบว่าคล้อยตามไปทุกอย่าง ใครบอกว่าอะไรอร่อยเราต้องชิมให้หมดนะคะ <laughs> นี่ มาเริ่มจากโฮตาเตะกัน อืม อืม เนื้อนุ่มมาก อืม แล้วที่ Rika ไม่จิ้มนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขาวางมาบนเลมอนนะ มันก็จะมีแบบว่ารสชาติแบบเปรี้ยวๆนิดๆอ่ะ มันได้รสแบบสัมผัสที่ดีมากเลย
ตัวเทมปุระตัวนี้นะเป็นเป็นแป้งเทมปุระแต่จะเพิ่มความ crunchy นะครับผมก็ตัวนี้ก็จะมีซอสสองตัวนะครับผมแล้วก็กลมกล่อมอร่อยเลย
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่กุ้งโบตันชีสของเรานะคะ น่ากินมาก เมื่อกี้ก็คือพนักงานเขามา จุดไฟให้ มันจะทำให้แบบว่าชีสแบบเยิ้มๆดู เดี๋ยวเราจะคีบขึ้นมาให้ดู พร้อมกัน ได้ไหม ได้แหละ อุ้ย น่ากินมาก ร้อนไหม จมปากมาก เพราะว่ากุ้งคำใหญ่มากเลยอ่ะ บอกเลย อืม อืม มันจะบอกว่าอร่อยมาก เพราะว่า ตัวซอสที่เขาราดมา อืม เป็นซอสมาโยใช่ป่ะ แต่ก็มีชีสมาด้วยอ่ะ คือหนึบหนับ แล้วก็แบบ อืม ชีสละมุนมาก เป็นอีกเมนูที่สั่งนะคะ <laughs> นี่นะคะ เป็นแก้มปลาบุรีย่างเกลือนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เชฟ recommend มานะ บอกว่าอร่อยมากต้องสั่งนะคะ ใครมาต้องสั่ง อืม อร่อย เนื้อนุ่มมากแล้วแบบว่าเนื้อข้างในหวาน พอกินแบบว่าโดนหนังไปด้วยที่มันมีเกลือไปด้วยอ่ะคือแบบอื้อหือ เข้ากันดีมากอ่ะ อย่าลืมนะ สั่งนะอันเนี้ย <laughs> เมนูที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็เป็นเมนูโปรดปรานของ Rika นะคะนี่ กุ้งเทมปุระ กินกันเลย อืม อร่อย แป้งกรอบมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นวากิว smoke truffle sauce นะคะ ตอนที่เสิร์ฟมานะคะ เขาก็จะมาในแบบว่าเป็นโดมที่มี smoke อยู่ข้างใน เวลาที่แบบว่าเชฟเปิดขึ้นมาก็จะมีควันแบบหอมๆลอยออกมาเลยนะ อืม กินกันเลยนะ ตื่นเต้น อืม เนื้อนุ่มมาก แล้วบอกว่ามันมีกลิ่นแบบ smoke อ่อนๆแล้วแบบหอมมากอ่ะ อืม ดี นี่คืออีกหนึ่งเมนูที่ชอบมาก เพราะคราวที่แล้วมากินก็คือแบบว่าสั่งไปหลายรอบมากเลย ก็คือเนื้อวากิวพันชีสลาวานะคะ อืม ข้างในเขาจะมีชีสเยิ้มๆ แต่คาดว่าร้อนแน่นอน เพราะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ วันนี้ชีสไม่เยิ้มเท่าไหร่ สงสัยอยู่อีกฝั่ง <laughs> อืม อร่อยอ่ะ พอกินเนื้อวากิวอ่ะกับชีสแล้วมันดูแบบละมุนมากเข้ากันมาก น้ำซอสคือแบบว่ามีแบบว่า หวานหวานนิดๆอ่ะ อืม ดี นี่นะคะ เมนู signature อีกอย่างหนึ่งเขาก็คือ Haris Reindeer นะคะ ดูเป็นรูปกวางมาเลยนะ นี่ ข้างในนะคะเขาก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นข้าวหน้า แต่ว่าเป็นโอโทโร่สับนะคะ แล้วก็มีไข่แซลมอน แล้วก็มี ตัวไข่ตัวคาเวียร์ด้วย มาชิมกันเลย ชอบทรงแก้วเขามากเลยอะ น่ารัก อืม นี่ อืม นุ่มละมุน อร่อย ขออีกคำ อืม เมนูนี้ เมนูนี้เห็นไหมยังเริ่มทานกันแล้ว เพราะว่าอร่อยไง ต้องซ้ำนะ อืม อร่อย มันแบบว่า โอโทโร่สับที่ให้มาคือแบบว่ามันมันแบบละมุนละมุนอ่ะ อืม หอมกลิ่นทรัฟเฟิลด้วยนะ เพราะว่า เขาจะมีซอสทรัฟเฟิลด้วย อันนี้นะคะ Rika สั่งเนื้อมาเพิ่มนะ เป็นเนื้อวากิวคารูบินะคะ ที่นี่เขามีเนื้อเยอะมากเลยนะทุกคน มีทั้งแบบว่าเนื้อวากิว ญี่ปุ่น เนื้อออสเตรเลีย แบบเยอะมากจริงๆ ส่วนอันนี้นะคะเป็น เนื้อวากิวสันไหล่ทาจิมะนะทุกคนนี่ดูความลายสวยคือแบบสวยมากจริง ละลายในปากอะแบบเนี้ยบอกเลย และเมนูอาหารที่นี่ก็คือแบบว่าหลากหลายมาก มีหลายอย่างมากนะคะ ที่ Rika กับ Pong ไม่ได้สั่งมา เพราะว่าเขามีเยอะมาก ก็อยากให้ทุกคนมาลองกินดูนะคะ ชอบใครชอบเมนูไหนนะ ก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามากินอีก เราจะได้กินตามทุกคนบ้างนะ คานิมิโซะนะทุกคน กระดองแบบว่า มาเป็นอย่างนี้ ข้างในเขาจะมีแบบว่าเป็นไข่แดงด้วยนะ เราก็จะเอามาย่าง ให้มันหอมๆเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือคานิมิโซะเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะมีกุ้งด้วยนะ ดูดิ กุ้งเขาคือสดมาก อุ้ย สำหรับใครที่จะมาทาน Haris นะคะ สาขารามอินทรานะคะ ก็แนะนำให้จองมาก่อนนะคะ วันนี้แล้วก็ก็จองมานะคะ เพื่อที่จะได้มีที่นั่งทานนะคะ ถ้าใคร walk in อาจจะแบบว่าบางทีอาจจะไม่ได้ที่นั่งนะ อันนี้ อืม แล้วการเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกมากเลยนะคะ มาเส้นรามอินทรานะคะ เข้ามาในชิครีพับบิกนะ เขาก็จะมีที่จอดรถให้สบายมาก แล้วก็เดินเข้ามาที่ร้านได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย